มันสิเจ้าเป็นจังใดมันสิแลจังใด ช่วงนี้เป็นการโชว์ศิลปะการฟ้อนแบบฉบับของแหลมเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องค่ะ ตามกับฟ้อนนำกันได้เลย
ไปแต่งหน้าต่อ เอานี่ล่ะพี่น้องที่ คลิปเวลาที่เราถ่ายตอนที่ว่าไอ้น้องแต่งตัวแล่นออกแล้วขึ้นฮ้านนั่นบ่เห็นไหว้พระเนาะค่ะ อันนี้พามาให้เบิ่งว่าที่จริงนั่นน้องไปไหว้ ไหว้แล้วจั่งค่อยมาแต่งตัวต่อนะคะ ในช่วงระหว่างรอพี่แบงค์
แม่ ให้บอสเป็นลิขสิทธิ์บ่ ให้บอสเป็นลิขสิทธิ์ อย่าเพิ่งไป อยู่ที่นี่ก่อน อีกตั้งหลาย เดี๋ยวเอาเงินไป
เอา ฮะ นี่ล่ะ <laughs> ลิขสิทธิ์เลยนะ ต้องเว้าแข่ง เว้าไปเลย พากย์ไปเลยบัดนี้แข่ง ลิขสิทธิ์ทุกเพลง มีส่วนแบ่งไม่เป็นไร เอาพี่น้อง เพลงเทิงฮ้านก็ลิขสิทธิ์ ถ่ายก็อยากถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เฮาก็สิเว้าสู้เพลงไปจั่งซี้ล่ะ เว้าแข่งไป พากย์ไป บ่รู้ว่าสิกลบลิขสิทธิ์ได้บ่ แต่ว่าก็เอาลองเบิ่ง มื้อนี้น้องฮักแพงก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว คิวต่อไปต่อจากบอสโจนะคะ ก็สิเป็นคิวของน้องฮักแพงนะคะ อันนี้ ไปค่ะ เราสิไปหาหม่องถ่ายรูปเนาะบัดนี้
ไฟได้สว่าง
มื้อนี้เฮาแสดงอยู่บ้านนาเจริญนะคะ เดชอุดม อุบลราชธานี สัญญาณเน็ตบ่ค่อยมีปานใดเนาะค่ะพี่น้อง ยูทูบเบอร์ก็บ่ค่อยมาย่างนำ เพราะว่าถ่ายไปแล้วบ่มีหม่องสิอัพ สัญญาณบ่ได้ อันนี้เฮาก็ถ่ายถิ่มไว้ โอ้ สองนางเอกสาวพ้อกันพี่น้อง โอ้ย ตาฮัก ตาฮักแท้ ทักทายกัน เดี๋ยว ถ่ายข้างหน้าก่อน
หน้าหนูมันกลม
นางเอกสาวออมแอมนะคะ เพิ่งจะลงจากโชว์มาเนาะค่ะ ก่อนโชว์บอสโจลงมากับมาพ้อน้องฮักแพง เพิ่นก็ได้เว้าทักทายกันเนาะค่ะพี่น้อง ได้แสงสวยๆแล้ว เราถ่ายรูปกันก่อน โอ้ย หาโพด ชูสองนิ้วคือจังยุคไฮไฟบ่พี่น้อง ทันบ่ ทัน ฮู้จักบ่ไวไฟ เอ้ย ไฮไฟอะ โอ้ย กล้าม โซ่กล้าม เอาพี่แบงค์ถ่ายคลิปแล้วค่ะพี่น้อง เออ รีวิว รีวิวจักหน่อย รีวิวความสวยงามจักหน่อย เออ ถ้าสิถ่ายไกลขนาดนั้น พี่น้องคะ ลางเทื่อถ่ายไกลบ่แม่นหยังเด้ ย้านบ่ได้ยินเสียงเว้าเนาะ มันต้องถ่ายไกลๆ เพราะเฮาบ่ได้มีไมค์เนาะพี่น้อง เออ นั่น
ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากช่อง
อยากรู้ว่าเพิ่นแซวอีหยังกันก็ไปเบิ่งช่องแบงค์ร้อยลำเพลินออฟฟิเชียลเด้อพี่น้อง ไปจ้า ถ่ายรูปจ้า ถ่ายรูปสวยๆ หม่องใดเนาะแสงสวย ย่างหามุมก่อนพี่น้อง หม่องนี้ล่ะมันจะมีหลอดไฟแสงสวยๆ ตรงนี้ก็คือแผนกคอสตูมเนาะพี่น้อง แผนกขน เอาอีกแล้ว บวชอีกแล้วบ่ อันแอดมินคือได้มุมทางนี้ เดี๋ยวเราไปยืนมุมนำพี่แบงค์เบิ่งมันสิเป็นจั่งใด มันเอวเอ็ดไปนิดนึง เออ สวยบ่พี่น้อง สวยบ่ เออ เอาเบิ่งซอยกันเฮา มาในชุดสีชมพูหวานๆ ชมพูโอรส ชมพูคือโอรสนี่ สีหยังนี่ ตาบ่ดีแล้วเด้บาดนี้ ไปกันต่อค่ะ
ยืนมึงแม่นเขา ยืนมา
เพลงบอยก็สิมีลิขสิทธิ์หลายแหน่จักหน่อย ร้องสามเพลงก็ลิขสิทธิ์สามเพลงพี่น้องเอ้ย เอาลองเบิ่ง เฮาเว้าสู่ เราเดี๋ยวเราลองค่ะ
แม่ได้แม่ไปเอาไม้มือเดียว
ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปส่งน้องขึ้นไฮดรอลิก ณ ขณะนี้ โอ้ย ชน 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 ชนอันหางเครื่อง ณ ขณะนี้พออาทิตย์มายืนถ่าแล้ว แม่ติ๋มกำลังไปเอาไมค์ให้น้องอยู่เนาะค่ะ เพลงต่อไปแล้วจะเป็นโชว์น้องแล้วพี่น้อง
เสียง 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 สำบายดีพี่น้อง เด็กอุดม คนสิรวย คนสิรวย ส่งเสียงนะครับ
ผู้ใดผู้ช่วยไปหาแล้วมาเด็กอุดม
ดีใจ โอ้ย รอฝนก็ดีใจนะ ในเมืองฝนก็ตกเลย
นี่อย่างว่าข้าคือท่านทางเลยว่ามา ยังว่าบุญบารมีเพิ่นดี และ
สุดยอด สุดยอด
นี่
ห้องบักแข้งเนาะ
ขอบคุณเอ้า มา มา พระเอกน้อยเฮามาที่นี่
ขอบคุณที่บ้านแอร์อุบลเด้อ
นะครับ
อุบลนะครับ โอ้ย
เอามา
เอาต้มอึ่งฝากพร้อม เอาของหวานมาพร้อม เหมาโรงหนังพร้อมเด้
หนึ่งรอบใช่ไหม
ครับ หนึ่งรอบ
หนังบ่ทันสร้างแต่มีผู้เหมาแล้ว
นะครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายทำประมาณเดือนมิถุนายน ออนแอร์ประมาณ
พ่อพญาแม่พญาให้พรเนาะพี่น้อง
นะครับ
ก่อนขึ้นเวที
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ลงไปหาพี่น้องว่าเป็นการเรียนรู้เด้อนะครับ แล้วแต่จิตศรัทธาเงินทุกบาททุกสตางค์มอบให้กับทางวัดนะครับ สมทบทุนในการสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์วัดว่า
วัดที่จะสร้าง
แล้วก็ศรัทธาด้วยพี่น้องเด้อ บ่ว่ากันนะครับ พร้อมกับจัดให้ร้องเพลงการกุศล
ร้องเพลงเพื่อการกุศลครับ สาวแหล่มา สาวแหล่
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง